เมืองมรุขนครเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมในปัจจุบัน ยังปรากฏหลักฐานการตั้งบ้านเมืองในอดีตหลายจุด เช่นณบริเวณวัดมรุขนครตำบลดอนนางหงส์อำเภอธาตุพนม และบ้านหนองจันตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านร่วมเดินทางสู่จังหวัดนครพนม เพื่อพิสูจน์ร่องรอยของโบราณสถานที่เชื่อว่า นั่นคือเมืองโบราณมรุขนครในอดีตครับ จุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้ คือโบราณสถานวัดล้างศรีจันทร์และวัดล้างนาปงตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ บริเวณที่พบซากโบราณสถาน ปรากฏชื่อตามที่ชาวบ้านเรียกว่าหมู่บ้านเมืองเก่า จากการลงพื้นที่สำรวจของนักโบราณคดี มีการค้นพบซากปรักหักพังของเมืองโบราณและวัดปรากฏอยู่หลายแห่ง ในอดีตพื้นที่ที่มีการขุดพบซากโบราณสถานวัดล้างศรีจันทร์เป็นป่ารก พบพระพุทธรูปปางสมาธิจำนวน2 องค์ ใกล้กันพบเจดีย์ก่อด้วยอิฐเผา1 องค์ ภายหลังจากการลงพื้นที่ของนักโบราณคดี ที่ได้เข้ามาแผ้วถางเพื่อทำการสำรวจ พบเนินดินเพิ่มเติมอีก5 จุด ซึ่งเชื่อว่าภายใต้พื้นดินแห่งนี้ คือโบราณสถานเมืองมรุขานครในอดีตครับจากการขุดสำรวจโบราณสถานอย่างละเอียด พบว่าในส่วนของเจดีย์มีฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2 ชั้น ส่วนปลายของยอดเจดีย์ได้หักทลายลงไปตามกาลเวลา เป็นที่น่าสังเกตว่าบริเวณตรงกลางของเจดีย์พบลักษณะร่องรอยของการขุดค้นเป็นโพรง สันนิษฐานว่านี่คือร่องรอยของการลักลอบขุดค้นเพื่อหาสมบัติครับ จากการขุดสำรวจอย่างละเอียด พบรูปทรงการวางอิฐเผาเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันหลายชั้น ซึ่งชัดเจนว่านี่คือรากฐานของสิ่งก่อสร้างทางศาสนาในอดีตครับ เป็นศิลปะการก่อสร้างแบบล้านช้างผสมกับศิลปะอยุธยาตอนปลาย จนถึงต้นรัตนโกสินทร์มีอายุกว่า300 ปี และนี่ถือเป็นซากโบราณสถานที่ใหญ่ที่สุดที่มีการขุดพบในจังหวัดนครพนมครับ ห่างจากวัดร้างศรีจันทร์ไปทางทิศตะวันออกประมาณ2 กิโลเมตร ยังมีการขุดพบโบราณสถานอีกหนึ่งจุด ชาวบ้านเรียกจุดนี้ว่าวัดล้างนาปงหรือวัดล้างก้อนเศร้า ในอดีตโบราณสถานจุดนี้เป็นป่าครับ ชาวบ้านได้เข้ามาหักล้างถางโพงเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัย บริเวณที่มีการพบซากโบราณสถานและอิฐเผา จึงเว้นไว้เพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะ รูปแบบศิลปะเป็นศิลปะการก่อสร้างแบบล้านช้างผสมกับศิลปะอยุธยาตอนปลาย เช่นเดียวกันกับวัดล้างท่าศรีจันทร์ครับ ปัจจุบันวัดร้างแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนมครับ หากเมื่อเรามองย้อนไปในอดีตเมื่อ 300 ปีก่อน ณ ดินแดนแห่งนี้เมืองมรุกขนคร คงมีผู้คนพ่อค้ากหบดีเดินไปมาอย่างขวักไขว่ เป็นเมืองท่าที่มีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นเมืองที่มีพระพุทธศาสนาเจริญงอกงาม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนทั้งสองฝั่งโขง นี่ถือเป็นการค้นพบโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ